เราไปเราก็ไปบอกว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้เห็นมรรคผลนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้าได้พ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ เนี่ยก็อธิษฐานแค่นี้ กรรมใดที่ข้าพเจ้าทำกับผู้ใดไว้ทุกภพชาติบัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดในกรรมแล้วขอให้ท่านได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมเพื่อเป็นอภัยทาน ให้ข้าพเจ้าได้มีดวงตาเห็นธรรมได้หลุดพ้นเข้ามรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ก็อธิษฐานอย่างเงี้ย อธิษฐานที่นี่ที่นี่ที่นี่อธิษฐานจนมันเริ่ม เต็มพอ พอมันเต็มพอแล้วมันก็เลย ทีนี้มันก็ไม่เอาแล้ว ก็ไม่อยากไปเกิดละ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆตาม step ของมัน งั้นเราต้องพอซะก่อน ถ้าใจเราพอมันจะ enough หมดเลยมันจะเพียงพอมันจะทิ้งเป็นราบคาบเลย เห็นไหมต้องเนี่ยทำไมถึงออกบวชได้ทำไมถึงผู้หญิงถึงโกนผมได้ทำไมถึงทิ้งงานการได้ทำไมถึงออกจากครัวเรือนมีลูกเต้ามีสามีมีภรรยาทำไมเราถึงออกได้เพราะว่ามันพอ กำลังที่จะทิ้งมันมากพอ